ที่หมู่บ้านนี้มีการลักสัตว์ป่าด้วยเหรอเนี่ย
ไม่คุ้นหน้าคุ้นตา คุณเป็นคนที่ไหนอะคะ
ผู้หญิงนี่
เดี๋ยว ถามคนเดียว มีปัญหากับกระดูกสันหลังเหรอคะ
ผมเป็นคนบุคลิกดีนะครับ
คุณสมพร
อ๋อนี่นามแฝงครับ
และนามจริง
ผมปลัดเปลืองนามคุณปลัดเปลียว
ประหลัดเปลือง
เป็นคนที่ฉีกกระปริกกระปรอย
ดิฉันลิลลี่
ผมมันนึกไม่ถึงนะครับว่ากลางป่ากลางดอยอย่างนี้จะมี นางไม้
ช้างเผือกในป่าใหญ่
เหรอครับ
ฉันซิงอยู่ค่ะ ทำไมหนูพูดพอหนูพูดบอกหนูซิงพี่ต้องยิ้มกุ้มกิ่มด้วยพี่ไม่เชื่อหนูเหรอ พี่ไม่เชื่อหนูเหรอ
เชื่อจ้ะ เชื่อว่าคนอย่างเธอไม่เคยผ่านมือชาย นอกจาก
โอ้ หาหมอไหม
แล้วไม่ทราบว่าคุณมาที่นี่จะบอกนะครับว่าคุณไปชอบเล่นการพนันชอบตีไก่โอ้หน้าตาชาตินี้ก็อย่างนี้อยู่แล้ว ดูว่าทรมานสัตว์ทำไมเนี่ยฮะ
ที่ฉันไม่เก็บเงินดอกค่ะ
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะปล่อยเงินกู้แถวนี้เยอะค่ะ
ถามดีเลยครับคุณแล้วมีแฟนยังครับ
<laughs> สิ่งไม่เท่าไหร่ฉันโสดอยู่ค่ะ
ใครยุคุณแต่งหน้าครับเนี่ย
<laughs> ฉันแต่งเองเพิ่งหัด
โอ้เหรอครับ
จริงๆแล้วฉันเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็น มันก็เลยออกมาอย่างนี้แต่เบ้าหน้าฉันโอเค
เป็นสาวบ้านนอกมากเลยคุณใช้คำแบบดีมากเลยเบ้าหน้า ผมชอบคุณแบบเป็นตัวตนมากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมก็ยังโสดอยู่นะครับ บอกนิดเถิดนะคนดีบอกพี่สักคำงามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมรสตรสหวานรับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตรามาใหม่ แตงโมจินตรามาใหม่พาดูกันในเนื้อแดงใจบายรับประทานราคาไม่แพงรับประทานราคาไม่แพง
สาวบ้านนอกบ้านนาดูสิ กินก็กินของพืชไร่กินแตงโม บ้านพี่อยู่สุโขทัยแล้วแม่สามวัย อยู่กันที่ไหนช่วยบอกที
สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา พระนมขอไทยไม่มาแห่เทียนพรรษามันดังไปก่อน เป็นสาววาริน
เป็นสาวจังหวัดอุบลนี่เอง
อุบล
ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด
เด็กหญิงคนนั้นชะง้อยเงาในมือของเขาดมทินเนอร์เด็กชายคนนั้นจึงซึมเศร้าทั้งเธอและเขาดมทินเนอร์ฉันผ่านไปพบไปสบเจอได้ร้องบอกเธออันตราย
เขาจะรู้ตัวไหมว่าเพลงมันเริ่มไม่เข้าแล้วเนี่ย เอ๊ะนี่มันตัวอะไร ดูแล้วไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าใครเอามาจากไหนและไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกกิ้งก่า บางคนเขาก็เรียกอะไรวะ อยากรู้จริงๆนะว่าตัวที่ว่ามันตัวอะไร
มันเริ่มไม่เข้าแล้วอ่ะ
นี่บอกตรงๆว่า ฉันถูกชะตาเธอแล้วอะ ฉันอยากให้เธอมาเป็นคุณนาย ฉันเป็นปลัดอำเภอถ้าเธอเป็นเมียฉันนะเธอเป็นปลัด
โอ้ โหฉันไม่เป็นได้ไหมประหลัดจ้ะ โห